สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ inzand tv มีหลายๆ คนถามกันเข้ามาว่า หน้าฝนจะไปเที่ยวไหนดี เมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวหน้าฝนแล้ว ต้องนึกถึงสถานที่ที่มีป่าเขียวๆ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ทะเลหมอกหนาๆหมอกลอยฟุ้งกระจายอยู่ตรงหน้า ซึ่งเป็นบรรยากาศดีๆ ที่หาไม่ได้ในฤดูไหน ใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน กับ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวช่วงหน้าฝน เราจะมานำเสนอในวันนี้ ไปดูกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว หากคุณพูดถึงภูสอยดาวช่วงหน้าฝน ตั้งแต่เดือนสิงหาคม จนถึงเดือนกันยายนของทุกปี จุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนั่นก็คือ บริเวณลานสนสามใบภูสอยดาว ที่มีทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งสวยงามท่ามกลางหมอกขาวๆ ทั้งดอกหงอนนาคสีม่วง ดอกสร้อยสุวรรณาสีเหลือง และดอกหญ้ารากหอมสีม่วงเข้ม และนอกจากนี้ยังมีน้ำตกให้ได้เที่ยวอีกมากมายด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูสอยดาว น้ำตกสายทิพย์ ลานหินลำน้ำภาค เป็นต้น อันดับที่สอง อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้า อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้า รวมเอาสามสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและทางประวัติศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน ที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ยิ่งช่วงหน้าฝนแล้วจะได้สัมผัสกับบรรยากาศอากาศเย็นสบาย และหมอกที่ลอยฟุ้งไปทั่วเลยทีเดียว ความสวยงามไม่ได้มีแค่นั้น ราวๆเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม บริเวณลานหินแตกและลานหินปุ่ม จะถูกปกคลุมไปด้วยพันไม้นานาชนิด ทั้งมอส กล้วยไม้ ดอกไม้ แต่ที่เรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดนั่นก็คือ ดอกเปราะภู บริเวณลานหินปุ่มที่ออกดอกสีขาวไปทั่วบริเวณ อันดับที่สาม ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ซึ่งหลายๆ คนไม่ควรพลาดที่จะไปที่นี่เลยทีเดียว สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องทะเลหมอกสีขาวที่ตัดกับยอดภูเขาสีเขียว และไร่กระหล่ำปลีที่มองรวมกันแล้วสวยงามสุดๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่ทะเลหมอกจะดูหนานุ่มเป็นพิเศษ ใครที่มาท่องเที่ยวก็ต้องติดใจกับวิวเหนือเมฆที่เห็นได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับ พูดได้ว่าเหมือนยืนอยู่บนท้องฟ้าเลยทีเดียว แค่ออกจากที่พักก็จะได้เห็นทะเลหมอกได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียวครับ อันดับที่สี่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมิ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ในช่วงฤดูฝนนั้น คือตั้งแต่ช่วงมิถุนายนจนถึงสิงหาคม นักท่องเที่ยวจะได้ชมกับทุ่งดอกกระเจียว ที่แบ่งบานไปทั่วตั้งแต่ลานหินงามไปจนถึงจุดชมวิวสุดแผ่นดิน ดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วง ขึ้นตัดกับสีเขียวของต้นหญ้า เป็นหนึ่งในช่วงที่สวยงาม และน่าไปเที่ยวมากที่สุดของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเลยทีเดียว อันดับที่ห้า เขื่อนรัชประภา เขื่อนรัชประภาหรือที่รู้จักกันดีในชื่อเขื่อนเชี่ยวหลาน อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาศก ต้องบอกเลยครับว่าใครอยากที่จะพักผ่อนในบรรยากาศแบบเงียบสงบ หน้าฝนนี้ต้องไม่ควรพลาดเลยทีเดียวครับ ไปนอนแพที่เขื่อนรัชประภา ช่วงพระอาทิตย์ขึ้น บริเวณสันเขื่อนจะกลุ่นไปด้วยไอหมอกที่ฟุ้งกระจายไปทั่ว และความสวยงามของทะเลสาบเหนือเขื่อนที่เต็มไปด้วยภูเขาหินปูนรูปร่างแปลกตา และพื้นน้ำกว้างช่วยให้จิตใจสงบ พักผ่อนได้สบาย จนลืมเวลาไปเลยทีเดียว ต้องขอบอกเลยว่าใครที่มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวครับ เพราะน้ำในเขื่อนที่คุณจะได้สัมผัส ราวกับว่ายกทะเลอันดามันมาไว้ที่นี่กันเลยทีเดียวครับ อันดับที่หก เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ว่ากันว่าเขาค้อสวยที่สุดในฤดูฝน ทั้งทะเลหมอกที่ลอยฟุ้งกระจาย ความเขียวขจีของภูเขา และอากาศแบบเย็นสบาย ทำให้เขาค้อเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของช่วงหน้าฝน ที่จะไม่ทำให้ผู้มาเยือนผิดหวังกันเลยทีเดียว และที่นี่ที่พักบนเขาค้อ ก็มีให้เลือกหลายแห่งหลายสไตล์กันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักผ่อนแบบกางเต็นท์ นอนชมหมอกชมดาว ตื่นเช้ามาชมพระอาทิตย์อันสวยงามที่เขาค้อ และนอกจากนี้ยังมีสถานที่พักที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และแน่นอนอย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดี เพราะในครั้งหน้าเราจะเอา สิบ ที่พักวิวดีๆ หมอกแน่นๆของเขาค้อมาให้ทุกคนได้รู้จักกัน อันดับที่เจ็ด อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ หลายๆ คนมักจะนึกถึงดอยอินทนนท์เฉพาะช่วงหน้าหนาว แต่ต้องขอบอกเลยว่าหน้าฝนก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ ไม่เพียงแต่อากาศเย็นสบายกำลังดีแล้ว ความชุ่มฉ่ำของสายฝนทำให้ผืนป่าในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั้นเขียวสดชื่นยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าไปเที่ยวหน้าฝนแนะนำเลยครับ ให้ไปเดินป่าที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งมีหลายแห่งด้วยกัน เช่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ป่าไม้ที่สวยงามจะทำให้รู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งกันเลยทีเดียวครับผม อันดับที่แปด วนอุทยานภูลังกา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทิวทัศน์อันสวยงามของหมอกที่ไหลเอื่อยๆ ตามแรงลมผ่านทิวเขาอันสวยงาม เป็นวิวที่หาชมไม่ได้จากที่ไหนอย่างแน่นอน และถ้าใครพลาดทะเลหมอกในช่วงหน้าฝนนั้น ยังมีทะเลหมอกในช่วงหน้าหนาวให้ได้ชมกันอีกเช่นกัน ซึ่งจุดชมวิวทะเลหมอกของภูลังกา มีอยู่ด้วยกันหลายจุด แต่ที่นิยมที่ไปชมหมอกกันนั่นก็คือ บริเวณภูลังการีสอร์ทและภูเทวดานั่นเองครับ อันดับที่เก้า บ้านป่าบงเปียงจังหวัดเชียงใหม่ เราชมทะเลหมอกกันมาเยอะแล้ว ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศออกจากทะเลหมอกมาชมพื้นนาสีเขียวสดๆ กว้างสุดลูกหูลูกตา ที่นาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงกันบ้าง ในช่วงเดือนสิงหาคมนั้นจะเป็นช่วงที่ทุ่งนาเขียวขจี พอเข้าปลายเดือนตุลาคม นาข้าวจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองสวยงาม สำหรับใครนั้นที่ชอบการถ่ายภาพ แนะนำเลยครับ ในช่วงบ่ายๆ ไปจนถึงพระอาทิตย์ตก เพราะสถานที่แห่งนี้จะสวยงามเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ อันดับที่สิบ น้ำตกทีลอซู จังหวัดตาก น้ำตกที่สวยงามและใหญ่ที่สุดของไทย ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่สวยที่สุดของน้ำตกทีลอซู เพราะเป็นช่วงที่มีน้ำเยอะและป่าเขียวชอุ่ม แต่มีข้อเสียนั่นก็คือการเดินทางค่อนข้างลำบาก เพราะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนั้นจะปิดเส้นทางการเดินรถยนต์ หากอยากไปเที่ยวช่วงหน้าฝนจะต้องติดต่อบริษัทนำเที่ยวในพื้นที่ เพราะมีเส้นทางการเดินทางสำหรับเข้าไปนั้นสองเส้นทางด้วยกันนั่นก็คือ การล่องเรือยางจากท่าทรายอำเภออุ้มผาง ไปตามลำน้ำแม่กลอง ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด สาม ชั่วโมง และเดินเท้าต่อไปยังน้ำตกทีลอซู ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร สำหรับการเดินทางที่สอง เดินเท้าตามเส้นทางรถจากหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยหนองหลวง ถึงน้ำตกทีลอซู ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ และนั่นก็คือ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวหน้าฝนที่เรามานำเสนอให้ทุกคนในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ดูแล้วอยากจะเที่ยวกันขึ้นมากันแล้วหรือยัง จะรอช้าอยู่ทำไม แพ็คกระเป๋าและออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ชมคลิปของเรากันแล้ว กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับในครั้งต่อไป เราจะมีข้อมูลดีๆ ในการท่องเที่ยวอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันอีก ติดตามกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ